สวัสดีครับวันนี้ช่างเดชผมช่างเดชนะครับช่างเดชทุกอย่างซ่อมได้นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ ผ่าชุดคลัตช์นะครับผ่าชุดคลัตช์ของ Crf นะครับ สามร้อย แอล นะครับตัวใหม่ล่าสุดของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี่ครับตัวนี้ครับ นะครับ รถลูกค้านะครับออกไปใช้ได้ประมาณ นี่ครับเห็นเห็นเลยนะครับ เอ่อรู้สึกว่าจะประมาณเจ็ดร้อยกว่ากิโลครับ เดี๋ยวดูอีกทีหนึงครับ อ่านี่ครับเจ็ดร้อยยี่สิบ เจ็ดร้อยยี่สิบหกกิโลนะครับ เจ็ดสองหกนะครับ แล้วก็บอกว่ารถมีปัญหานะครับเอ่อมีอาการ คลัตช์ลื่นนะครับคลัตช์ลื่นลูกค้าได้ผ่านการขับขี่ในรูปแบบของลักษณะของทางเรียบนะครับทางเรียบแล้วก็รู้สึกว่า เมื่อสองสามวันที่ผ่านมานะครับพา สู่ทางวิบากนะครับก็คือขึ้นเขานะครับขึ้นเขาเข้าป่านะครับ ลักษณะรถก็จะอยู่อย่างนี้นะครับลูกค้าแจ้งว่านะครับ รถมีอาการคลัตช์ลื่นนะครับเปิดคันเร่งแล้วเสียงเสียงเครื่องนะครับเสียงเครื่องมานะครับแต่ว่า รถไม่รถไม่เดินไปข้างหน้านะครับ แต่ผมลองทดสอบขับขี่ดูแล้วนะครับเป็นอย่างที่ลูกค้าบอกก็คือมีการคลัตช์ลื่นแต่มันไม่ได้เป็นเยอะนะครับ แต่ก็มีอาการลื่นนะครับในจังหวะที่เราเร่งเครื่องยนต์ขึ้นมานะครับให้เครื่องยนต์มีกำลังนะครับ คลัตช์มันไม่จับจริงๆด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองผ่าพิสูจน์ดูกันนะครับว่า ไอชุดคลัตช์ของเจ้า Crf สามร้อย แอล ตัวนี้นะครับตัวใหม่นี่ล่าสุดเนี่ยนะครับ มันจะเป็นยังไงนะครับตัวจุดที่มันเกิดปัญหานะครับมันจะเกิดปัญหาตรงไหนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับนะครับ